ใครเป็นคน introvert นี่คือรถที่เหมาะกับคุณ พี่ยอมรับการโดนว่าโดนคอมเมนต์แรงๆได้เลยสำหรับในคลิปนี้เพราะพี่อยากจะพูดความในใจกับรถแบบนี้นานๆ ได้เจอรถที่เรารู้สึกพูดแล้ว happy สักทีหนึ่ง สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 นี่คือ Mercedes-Benz CLS CDI แล้วก็ได้สีดำด้วยสีโปรดผมเลยนะ แล้วก็เล็งไว้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วว่าอยากจะพูดคันนี้นะครับ ชอบมากชอบที่ได้สีดำชอบที่ได้ CDI CDI ก็คือดีเซลนะครับ แล้วก็ เขาเป็นโฉมปี 2012 นะ ซึ่ง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ย ใครที่ชอบ มันจะมีไหมคนที่ชอบแต่งตัวแบบโทนดำหรือแบบแนวมาเฟียพันมีไหมต้องคันนี้เลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเทียบกับจำนวนรถที่มีอยู่ที่ยังใช้ได้ และวิ่งอยู่บนถนนเนี่ย น้อยกว่ารถใหม่ๆอีก มันทำให้แบบเข้าใจอารมณ์แบบรุ่นใหญ่มาเฟียว่าเขาจะใช้รถจำนวนแบบน้อยๆ ไม่ใหม่จ๋า นะครับ ซึ่งคันนี้รูปร่างทุกอย่างเหมาะเลยนะ โดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ย ผมรู้สึกแบบชอบเป็นพิเศษ แล้วอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมพันคืออะไรพี่ไปดูมารถมือเดียวป้ายแดง โอ้โห แล้วไมล์แค่แสนนิดๆเท่านั้น คุณคิดดูดิว่าผมอยากไม่อยากอ่ะ ผมพยายามเก็บข้อมูลดูรูปคำ ขับถอยเองขับเข้าจอดเองทั้งๆที่อยากลงถนนแทบตายแต่แบบ ไม่ได้นะฮะมันเป็นรถที่แบบ รถหรูอะนะ เรามาดูกันดีกว่า ใครที่ชอบสภาพเดิมๆเนี่ย เดิมหมดเลยทั้งคันล้อแม็กได้สเปคเดิมๆรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าพี่ ตอนนี้ผมอายุ 80-90 แล้ว ขอมีความสุขในชีวิตหน่อย ไปเปลี่ยนล้อแม็กจะเป็นล้อสีดำหรือว่าจะเป็นล้อสีบอลเงินเหมือนเดิมก็ได้ แต่แบบก้านเล็กๆ 5 ก้าน อย่างเงี้ยก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งเรามาดู ด้านหน้ากัน ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน หนึ่งคู่ทั้งสองด้านเลยใสกิ้งเลย แล้วก็ กระจังหน้านะโครเมียมเงาวิ้งเลย นะครับ ปกติพี่จะไม่ชอบ กระจังแบบนี้ แต่คันนี้พี่บอกน้องพันธุ์ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเฮ้ยถูกใจกระจังมากนะ กระจัง คือทำให้รถดูใหม่ขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะ ไฟด้านล่างนะฮะ ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีแตกลายงาไม่มีความเก่าเลยนะครับ แล้วก็รังผึ้งด้านล่างก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันก่อน ด้านนี้เนี่ยช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับ แก้มสวยนะ ตรงเนี้ย น้องพันธุ์ไม่รู้ว่าพี่เคยสอนน้องพันธุ์ยัง เวลาลูบเนี่ยมันจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เนี่ยไม่เคยเบียดเลยนะแล้วไม่เคยถูกปั้นมาใหม่เลยนะซึ่งผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับคันนี้แล้วก็โลโก้เดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ ด้านล่าง คิ้วโครเมียมเงาวิ้งไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีหักครึ่งแล้วมาใส่กาวใหม่เลยนะครับ สงสัยเราจะได้พูดกันทั้งวันเพราะพันก็รู้ว่าพี่เป็นคนชอบรถสไตล์นี้อยู่แล้วชอบมากคลั่ง มากๆแล้วยิ่งสีดำเนี่ย ขนาด BM เนี่ย 116i เนี่ยผมยังขับจนพันแม่งเบื่อ นะครับ ไม่มีเบียดเลยนะ ยอมรับเขาตรงๆแล้วกันลงเงาไว้ ลงเงาไว้ลงได้แค่ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วเราขอพูดก่อนนะคุณอาจจะเห็นว่าทำไมมันเงาจังทำไมตรงนี้มันเงาจังพันก็ถ่ายได้เต็มที่เลยแล้วกันนะครับก็เพราะว่าลงเงาไว้นะครับ แต่ว่า เนี่ยนะครับก็ให้ดูว่าไม่มีเบียดไม่มีแตกลายงาเลยสักนิดเดียวนะ แล้วก็พันคันนี้แม่งที่สุดว่ะมี Sunroof อีกต่างหาก ปกติได้แต่สีอะไรสีขาวสีบอลเงินรอบนี้ได้สีดำแล้วแบบ แม่งดีมากฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้ 60% แล้วสภาพยังเอี่ยมเลยปกติจะต้องสีม่วงๆใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนกัน สวยมากสวยมากสวยมาก แล้วก็เวลาเติมน้ำมันอ่ะให้ทุกคนระวังหน่อยนะเพราะเป็นดีเซลแต่ว่าเห็นอย่างนี้ถ้าเด็กปั๊มยังเติมผิดผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไฟท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยว่านี่คือ CLS แล้วต้องเป็นแบบนี้นะ ดูดิโอ้โห มันเท่อะไรอย่างงี้วะ แล้วท่อคู่เดิมจากโรงงานเว้ยพัน ท่อคู่เดิมจากโรงงาน โครเมียมด้านล่างยังเงาวิ้งอยู่เลยไฟเบรกดวงที่3นะฮะ ยังสภาพดีสภาพปกติ ไม่มีหักครึ่งไม่มีแตกลายงาไม่มีช้ำไม่มีเก่าเลยนะ ขอให้ดูใต้กระโปรงหน่อย ใส่ของได้ลึกมากนะดู แล้วคุณสังเกตรอบด้านนะครับที่น้องเขาถ่ายให้ดูยังใหม่กิฟยังไม่มีถลอกปอกเปิกยังไม่มีเก่าเลยนะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ป้ายไฟฉุกเฉินเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆพันที่พี่รู้สึกว่า ถ้าไม่มีรถก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับผมเนี่ย มันต้องมีไว้เพื่อให้ดูแบบ เขาเรียกว่าดูแบบเฮ้ยอันนี้เป็นของเดิมติดรถว่ะอันนี้มีให้ลูกค้าว่ะยิ่งไม่ได้แกะแบบนี้นะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังส่งมอบรถที่แบบ ที่ป้ายแดงอ่ะ ให้ลูกค้าพัน เข้าใจว่ากำลังส่งมอบรถป้ายแดงให้ลูกค้าคือ พี่ยอมรับการโดนว่าโดนคอมเมนต์แรงๆได้เลยสำหรับในคลิปนี้เพราะพี่อยากจะพูดความในใจกับรถแบบนี้นานๆได้เจอรถที่เรารู้สึกพูดแล้ว happy สักทีหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ของ Mercedes-Benz อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพรมกระดุมนะอันนี้ตัดมานะครับอันนี้คือของเดิมเขาเห็นว่าสะอาดปะ อันนี้เป็นรถที่พี่หนุ่ยกับฝ่ายช่างทำงานสบายๆเลยเพราะว่าสะอาดมาที่จริงตอนนี้พี่หนุ่ยกับฝ่ายช่างทำงานสบายมากเพราะว่ารถสะอาดมาส่วนใหญ่นะ ด้านล่างโอ้โหแม่งเอ้ย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเห็นไหม จุดต่างๆเนี่ยที่น้องเขาส่องให้ดูนี่คือเดิมหมดเลยนะคุณต้องดูให้เป็นนะเนี่ย คุณต้องดูให้เป็น คุณอยู่กับผมมากี่ปีแล้วแต่ถ้าบางคนเพิ่งมาดูก็ไม่มีปัญหาเห็นปะน้องเขาส่องให้ดู แล้วพวกนี้พันนี่ของเดิมหมดยังไม่ได้แกะใช้แล้วหวังว่าคนที่เอาไปต่อจะไม่ต้องใช้ นะครับ แล้วก็อันนี้พวกพยาบาลต่างๆอยู่ตรงนี้ นะพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็กล้องหลัง แต่ถ้าใครบอกว่าผมไม่พอใจหน้าจอเลยนะครับผมไม่ถูกโฉลกเลยไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ มาดูด้านนี้กันต่อ สำหรับด้านนี้นะให้ดูทรงก่อนทรงสวยท้ายไม่ห้อย รถดูดีดูมีอำนาจขับคนเดียวก็ได้ขับคนเดียวก็มีความสุข อายุ 90 แล้ว นะครับ ไม่ต้องไปมั่นใจในอนาคตว่าคุณจะอยู่ได้อีก1ศตวรรษใช่ไหมไปซื้อขับซะ นะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าผมจะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยควรเก็บตังค์ไว้ก่อนไม่ต้องมาฟังผมฟังเสียงในหัวคุณว่าเขาต้องการให้คุณพูดอะไรอยากได้เหรอหลานอาจจะบอกว่าเอ้ยแก่แล้วจะขับไปทำไมเอาไม้เท้าตีหน้าไม่พัวต่อให้คุณขับได้อีกปี2ปีอะอย่างน้อยมันก็จะยังทำให้เรามีความสุขใน2ปีนั้นเข้าใจปะทุกคนที่อายุ80 90หรือเด็กอายุแค่20ต้นๆอะแล้วรู้สึกว่าราคาเนี้ยแค่ 500,000 นิดๆเนี่ยมันอาจจะซื้อหลายๆรุ่นได้ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ชอบแต่คุณดันชอบรุ่นนี้แต่คนข้างบ้านดันบอกว่าไอ้หนูเองยังเด็กเกินไปอย่าไปฟังเขาทำตามใจตัวเองซะถ้าคุณรู้สึกว่าพ่อแม่คุณพร้อม support ไม่ต้องอายใครๆนะครับว่าเฮ้ยพ่อแม่ซื้อรถให้คุณก็เหมือนกันคนที่แก่อยู่ตอนนี้ที่กำลังฟังผมอยู่ลุกขึ้นมาจากเตียงซะถอดสายน้ำเกลือและขึ้นไปนั่งบนนี้ต่อให้อีก2ปีฟังผมนะเฮ้ยพันมันจะดีหรือไม่ดีไม่รู้นะอีก2ปีที่คุณขับคันนี้กับเราต้องอยู่บนเตียงอีก5ปีมันต่างกันนะเว้ยแต่เลือกเอาว่าคุณมีความสุขแบบไหนโอเคมาดูภายในกันต่อ โอ้โหพัน ดูไม้ดิ นี่มันลายโปรดพี่เลย โอ้โหดูดิโคตรดีเลยว่ะชอบลายแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมมันลึกลับดี มันดู dark มันดูแบบสุขุมเยือกเย็นอ่ะใครเป็นคน introvert นี่คือรถที่เหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคน extrovert คุณไสหัวไปเลยนี่ไม่ใช่รถที่เหมาะกับคนอย่างคุณเนี่ยแหละ นิยาม CLS มาแล้วนี่คือรถของ introvert ชัดๆสุขุมเยือกเย็น แบบพันนะครับ ดูพันดูเบาะดิโอ้ เชี่ยแม่ง แม่งไม่ขาดเลย แม่งไม่ขาดเลย แล้วพี่ชอบที่เบาะมันนั่งเนี่ยพัน มันอย่างเงี้ย มันทำให้นั่งสบายแล้วก็ เนี่ย พวกนี้ต้องเปิดระวังนะ โอ้สะอาดมาก ดูดิ สะอาดมาก ตรงนี้ก็สะอาดใส่ของได้ ใส่แครกเกอร์ ใส่ชีส ใส่ขนม ได้ดิ หรือถ้าเกิดเราจะลึกลับหน่อย ใส่ไวน์แบบเล็ก ซึ่งไม่รู้ว่ามีผลิตเปล่าในโลกนี้ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ใส่อะไรก็ได้ที่แบบเป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ย คือที่พี่ต้องยกเนี่ยเพราะพี่กลัวอะไรปะกลัวแตกกลัวหัก แต่ความจริงอะทำแรงได้ โอเค อันนี้คือที่วางแขน ใหม่มาก โอ้โห พันเอ้ย นี่มันรถป้ายแดงปะเนี่ย
มือเดียวไง
แต่มันมือเดียวใช่ ก็ อยากจะขอชมเชยเจ้าของนะว่าใช้รถรักษามากนะครับผมรักคุณ ถ้าคุณยังฟังอยู่ ผมอยากจะบอกว่าคุณรักษารถได้ดีมาก เพราะว่าตอนผมเอามาเนี่ย พี่ๆเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ CLS เนี่ยได้ CDI เนี่ยหายากไม่พอแล้วเนี่ย ยังได้รถที่ดูดีฝากไปถึงเจ้าของว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้คุณจะขับรถหรูแค่ไหน แต่ว่าขอบคุณครับ ที่มอบรถดีๆมาให้ลูกค้าผม ไม่ห้อย ตึงเปี้ยเลย แอร์หลังก็เนี่ยมีให้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็ดูเพดานพัน ดูดิ โอ้โห Sunroof อะไรครบเป๊ะ โอเค เราไปดูด้านหน้าฝั่งนู้นกัน แผงประตูให้ดูแล้ว มาดูแผงนี้อีกทีนึง โอ้โห สวยมาก นะครับ สวยดูดีมาก แล้วลึกลับมาก ไม้ลายนี้ลายโปรดผมเลยนะ ชอบพี่ชอบสีแบบเนี้ย ไม่ชอบสีไม้แบบ สีไม้อ่อนๆอ่ะ พี่จะรู้สึกว่ามึงอ่อนแอเกิน มึงไม่ควรมาเกิดมาเป็นไม้ของ Mercedes-Benz ดูดิ โอ้โห มีตำหนิตรงเนี้ย เดี๋ยวจะต้องจัดการ พ่นให้ เนี่ย ตรงเนี้ย ตำหนิตรงเนี้ย เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขากดบ่อย เหงื่อมันกัดไง เหงื่อใครมันกัดนะครับ พลาสติกตรงนี้ครบเป๊ะหมดเลย ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย พันดูชิ้นไม้ทั้งชิ้นดูดิ บวกกับนาฬิกา classical แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิเลย แล้วก็มาจุดสำคัญพวงมาลัย รอบพวงมาลัยเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มี รถทั้งคันไม่ได้ผ่านการรีอะไรมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็วิธีเข้าเกียร์ อันนี้อันตรายหน่อย เพราะบางคนคิดว่าเข้าตรงนี้ใช่ไหม เราเข้าตรงนี้ เนี่ย นะครับ จับตรงนี้ไม่ต้องห่วงวันที่คุณมารับรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอน ตอนนี้เราจะสตาร์ทให้คุณฟังว่ารถผมแม่งโคตรดี ปึ๊บ แล้วก็นี่ 120,000นะครับ เราจะเปิดแอร์ให้น้องพันธุ์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เพราะตอนนี้แกเหงื่อตกแล้ว เหงื่อตกเหมือนตอนที่ ไปรบใช่ไหม เราเป็นรอดอเก่าหรือทหารพรานเก่านะที่เราบอกพี่ อ๋อรอดอพี่ น้องพันธุ์เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด มี paddle shift ตรงนี้พัน เนี่ย paddle shift ก็มีเกียร์ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดเนี่ยปรับได้หลายโหมดนะครับ ปรับโหมด Eco โหมดสปอร์ตอะไรได้หมด แต่ที่ผมเล่นตรงนี้ผมไม่ได้ปรับโหมดนะ คุณปรับเอาเองกันแล้วกันนะครับ นี่ วิทยุปรับอย่างนี้ได้เลย เนี่ยปรับอย่างนี้ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ อยากจะเปิดโหมด Eco ใช่ไหม เพราะคุณบอกเริ่มเบื่อกับความรุนแรงของรถแล้ว กดตรงนี้ ง่ายๆ ที่จริงผมไม่ต้องบอกก็ได้ เพราะกดตรงนี้ได้ รำคาญปาร์คก็กดตรงนี้มันจะปิดเสียงให้นะครับ อันนี้ก็อุ่นก้นของคุณ ด้านคุณ อย่าไปยุ่งกับก้นชาวบ้านเขา อันนี้คือก้นของคนนั่งข้างๆ อย่าไปยุ่งกับของเขา เขาอยากจะปรับอะไรเรื่องเขานะครับ แล้วก็ วิทยุต่างๆ ไม่มีอะไรมากนะ ที่สนุกที่เจ๋งจริงๆเนี่ย อยู่ตอนไหนรู้ไหม ตอนขับขี่จากที่ ได้ขับภายในเต็นท์นะครับ แล้วก็รถคันก่อนๆ แต่ถามว่าคันนี้ CLS คันนี้เป็นยังไง ยังไงก็ขับดีนะครับ โอเค มาดูดีว่า มีอะไรน่าเล่นได้อีก ไฟติดหมด ตรงนี้ไม่มีแตกเลย ไฟอ่านหนังสือก็ติดนะ พี่ชอบนะพัน ใช่ แล้วก็ ปรับตรงนี้ก็ได้นะพัน ถ้าอยากจะเล่นสปอร์ต นี่นะครับ โอเค นี่ แล้วก็มีโชว์เกี่ยวกับแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ แต่ว่ารถก็สตาร์ทติดปกติ ครบหมดนะ นี่ดู สะอาด นะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเคพัน เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขับให้คุณดูนิดหน่อย ตรงนี้จะถอยเข้าถอยออกเหมือนครั้งที่แล้วพันก็หาจังหวะจับดูเอากัน แล้วก็จะปิดจบด้วยการ ห้องเครื่อง แล้วก็จบเลยสำหรับคันนี้วันนี้นะครับ โอเคพัน โอเค เรามาดูห้องเครื่องกัน เสียงดีเซล นะ เงียบกิ๊บ บางคนอาจจะตกใจ เฮ้ย นี่เงียบกิ๊บแล้วเหรอ เงียบกิ๊บ อย่างนี้คือเงียบกิ๊บ ฝาไม่มีเก่า คลีน ดำอยู่เลย ทุกอย่างเดิมหมด เดิมหมด มาเริ่มจากข้างนี้เลย สติ๊กเกอร์เดิมๆ จนแทบมองไม่เห็น รูคม รูคม คม เดิม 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 กิ๊บเลย เดิม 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 เป๊ะเลย นะ ก็ นะครับ เห็นไหม พันไฟติดหมดเลยนะ โอเค ก็ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ลองดูเอานะ ลองดูว่าเอาไปได้ไหม แต่สำหรับผม CLS มีมาอีก แต่สภาพแบบนี้สีแบบนี้ได้ดีเซลแบบนี้หรือเปล่า ไม่การันตี เพราะช่วงนี้หลายคนเริ่มช้อนกันนะฮะ ใครที่ได้ตามช่องผมไว้เนี่ย มักจะเห็นรถแปลกๆเยอะ และมันจะมาเยอะขึ้นกว่าเดิม นะครับ มันจะมาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ติดตามกันไว้นะครับ ยิ่งพวกนี้ บอกได้เลยว่าทางผมเนี่ย ไม่มีความกลัวเลยเมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีปัญหาเรากลับมาหาเรา เรามีป๋าลม ที่ให้บริการอยู่นะครับ คุณสามารถซื้อไม่ต้องซื้อป๋าลมเนี่ยฟรีบริการนะครับ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าอยากให้เราพาไปอู่นอกที่เรารู้จักยินดีมากนะครับ แต่ถ้าไม่หนักหนาเนี่ยเราอยากจะทำให้คุณก่อนโดยที่ไม่เสียอะไรสักบาทเดียว แต่ถ้ามีอะไรอะไรที่ต้องจ่ายเนี่ยนะครับ เราจะหาที่ถูกที่สุด คุณไม่เชื่อไปกับเราได้นะครับ หรือคุณเอาอะไรของคุณเนี่ยที่คิดว่าถูกเนี่ยมาให้เราจัดการก็ได้ ไม่มีค่าแรงนะครับ อันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ผ่อนแค่12,000นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ราคาก็ 500,000 กลางๆนะครับ ผมอยากให้ได้คุยกับพี่พันธ์นะฮะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ add มาเลยที่ @DD34 นะฮะ DD34 อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย อยากลองขับมาที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ ก็หวังว่าคุณจะโอเคนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS ตัว CDI คันนี้ ขับมันขับสนุกเมื่อกี้วนให้ดูเฉยๆว่า เคยเห็นแต่เขาขับเร็วๆบนถนนไง อยากให้ดูว่าขับช้าๆเนี่ยเป็นแบบไหนดูดีแค่ไหนนะครับ ก็หวังว่าหลายคนจะชอบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพวกคุณมากนะฮะ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ